ให้เต้นตามมา โอ้โหอะไรไปเนี่ย
ใครฟังภาษามารู้เรื่องมั้ง
ใครคุยกับม้ารู้เรื่องบ้าง
อะไร เต้นตามเหรอใครเต้นก่อน เขาเหรอ <laughs> จัดไป
ดูแล้ว
พระองค์ทำตาม
ดูแล้วทำตามดูแล้วทำตาม
พรุ่งนี้นะครับ สุดที่รักแสดงที่บ้านแพรว นะครับ
ม้ากังนำเนี่ยว่ะ
เฮ้ยรีบเล่นเลยกูอายเขามากเลยเฮ้ย
เออน่ารักดีเว้ย
เราจะพบกันอีกทีนะครับวันที่ 17 ที่คลอง8นะครับ
ไหวไหมไหวไหม
วัดพวงแก้ว หนองเสือ ไม่ถูกใจม้า ต้องทำหน้าให้เหมือนด้วย
อ๋อทำหน้าด้วยทำหน้าด้วย
เอาไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอ่ะโอเค ตอนนี้ถ้าไก่จิกข้าวเปลือก มาดีดเข้าไป
เอาท่านี้ใช่ไหมเอาท่านี้เหรอ
อะไรเอากันตามสบายเลย
คนต่อไป
หยุด กันน้ำสไตล์
เย้
โอปะกำน้ำ
ตันตันเฮ้
เต็มที่ไปเลย
โอ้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  เฮ้เฮ้ปากกันนั่นสไตล์
โอ้โห โอ้โห
พอแล้ว
แล้วพรุ่งนี้เป็นพระเอกใครจะดูเนี่ย
พวกมึงจะปัญญาอ่อนไปถึงไหนกันนะเอ้า
ถูกใจไหมถูกใจไหม
จัดไป
ฮะเต้นแล้วไง เอาด้วยเหรอ โอ้โห
คนต่อไป
เอางี้มา เขาคนสุดท้ายใช่ไหมเอามาออกมาให้หมดเลยโน่ด้วย เอามาด้วย
อะไร
เต้นเป็นเพื่อนหน่อยดิ
เต้นยังไง
เมื่อกี้ผมยังร่วมกับพี่เลย
เมื่อกี้เต้นแล้ว
ไม่ต้องพี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้องพี่
เอาเลยคนเดียวเลย
เหนื่อยกันทุกคนแล้วนะครับ พยายามหาเพื่อน
อุบลนี่พลาดกินตับ
โอ้โห
เฮ้ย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 
สเต็ปกินตับไหม โอ้โห
แม่งนำเว้ย มีชักชวนให้กินตับให้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หยุด โน่เดี๋ยว
ฮะ
โน่ไป โน่ดีกว่า
เดี๋ยว อาร้องโนเต้นเข้าใจปะ เดี๋ยวอาทำให้ดูก่อน ตัวพี่ชอบกินตับหวานตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยซั่วตำมั่วตำแตงจะมัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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  อ่ะ
ไปเที่ยวกันไหม
อายเขา จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับตับ
ขอเที่ยว
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำซั่วตำมั่วตำแตงจะมัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหม
อายนะครับอายทำไม่ได้อาย
ตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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 
ทำไม่ได้
ตับ
นิดหน่อย
อายเขา
อายอายอาย
ยืนเรียงแถวเลย ไป
และทุกคนเมื่อสนุกสนานกันแล้วก็เดินทางต่อโดยม้าตัว